สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดีรู้แล้วทำเถอะ Podcast เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟังปรับกระบวนคิด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ตอนนี้นะคะ ผู้ที่ชื่นชอบการเขียนบันทึกประจำวันคงจะเปลี่ยนไดอารี่เล่มใหม่กันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ชอบบันทึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน อาจเรียกได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบนะคะในการใช้ชีวิต ตรงที่ไม่ปล่อยให้เรื่องราวในแต่ละวันนั้นผ่านพ้นไปอย่างไร้ความหมาย เราสามารถมองเห็นและก็ทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยบันทึกประจำวันค่ะ คุณผู้ฟังคะใครจะรู้ล่ะคะว่าบันทึกเหล่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราได้ค้นพบบางสิ่งที่ใช่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราก็ได้ค่ะ เจฟเบโซ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ชาวอเมริกัน ผู้ก่อตั้งบริษัท Amazon ได้เคยกล่าวเอาไว้นะคะว่า คนเรานั้นควรจะเลือกทำในสิ่งที่ใช่ เพื่อให้ตั้งหลักได้ก่อน แล้วค่อยย้ายไปทำในสิ่งที่ชอบและเมื่อผสมผสานกับการได้บันทึกสาระของชีวิตในแต่ละวัน จะมีโอกาสได้ค้นพบสิ่งที่ใช่ที่ซ่อนอยู่ในไดอารี่ประจำวันได้ค่ะ แต่ในผู้คนบางกลุ่มเนี่ยนะคะ แม้ไม่ได้บันทึกชีวิตประจำวัน แต่ด้วยการทำงานบางด้าน เช่นงานผลิตคอนเทนต์ ก็อาจจะเป็นการได้ค้นพบและอยู่กับความรู้ที่ใช่ ซึ่งสำคัญตรงที่เมื่อมีความรู้นั้นแล้วมันช่วยเปลี่ยนแปลงความคิด พฤติกรรม และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้หรือไม่อย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนใน Generation X และ Generation Y ให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ ซึ่งถ้าจะบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่ใช่ของคนในยุคนี้ก็น่าจะถูกต้องนะคะ คนหนุ่มสาวในยุคนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งค่ะพวกเขามีความคิดชัดเจนนะคะว่าถ้าตั้งหลักตรงนี้ได้ดีตั้งแต่หนุ่มสาวเยาวรุ่น ก็จะเป็นการสะสมต้นทุนชีวิตที่ดี ให้พวกเขาเติบโตได้อย่างแข็งแรง ปราศจากโรคนะคะ แล้วก็พร้อมทำสิ่งที่ชอบต่อไปได้ในอีกหลายเรื่องทีเดียว และใน อี พี นี้นะคะจึงมาชวนกันแชร์กับมนุษย์งานใน Generation X ค่ะ ที่ซึมซับคลุกคลีกับข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพมากมายนะคะ และก็พบว่าสุขภาพที่ดีนั้นคือสิ่งที่ใช่สำหรับเธอ จึงลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยทำตามความรู้ที่มี จนสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ในระดับที่น่าพอใจค่ะ พบกับคุณนิตยาขาวหล่อนนะคะ แอดมินเพจสุขภาพดีดีที่จะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังรู้แล้วทำเลยเพื่อเปลี่ยนชีวิตกันค่ะ งานของคุณนิตยาขาวหล่อนนะคะ คือเขียนบทความด้านสุขภาพ แล้วก็ออกสัมภาษณ์ผู้คน เรื่องราวการดูแลสุขภาพเพื่อนำมาขึ้นเพจ แล้วก็ YouTube ของสุขภาพดีๆค่ะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนนะคะ และในช่วงหนึ่งนะคะ คุณนิตยาได้ค้นพบว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศอย่างเธอ แล้วก็เพื่อนร่วมงานแทบทุกคนเนี่ย ต่างก็มีปัญหาสุขภาพมากบ้างน้อยบ้าง แต่แทบจะไม่มีใครเลยนะคะ ที่จะค้นหาสาเหตุอย่างจริงจังว่าการเจ็บป่วยนั้นมาจากอะไร เมื่อป่วยมีอาการก็ไปหาหมอรักษากันตามอาการ แต่เมื่อเริ่มมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ กลไกร่างกายของคนเรานะคะ เพื่อใช้ในการเขียนบทความมากขึ้นเรื่อยๆ คุณนิตยาก็พบค่ะว่าการเจ็บป่วยของคนเรานั้นนะคะ คือการที่ร่างกายเนี่ยกำลังส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าค่ะคุณนิตยาจึงคิดว่าต้องหาทางจัดการกับชีวิตเพื่อชะลออาการต่างๆไม่ให้ลุกลามหรือร้ายแรงจนเกินเยียวยา
ผ่านมาหนึ่งปีแล้วค่ะ หลังจากการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการอ่าน การเขียนบทความที่เกี่ยวกับความรู้สุขภาพ คือก่อนหน้านี้ก็อ่านมาแยะนะคะ รู้มาก็มาก แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะลงมือทำ เป็นพวกรู้แล้วเดี๋ยวค่อยทำ แต่หลังจากที่เราตัดสินใจลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากการอ่านบทความต่างๆ มันก็ได้สร้างพฤติกรรมใหม่ กลายเป็นพฤติกรรมที่ใช้ความรู้เรื่องสุขภาพมาเป็นกลไกในการจัดการกับปัญหาสุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพใจของตัวเองมากขึ้น อืม โดยส่วนตัวนะคะ เราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเริ่มจากที่สมอง จากการหาความรู้และประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง จึงอยากแชร์ประสบการณ์ของการรู้แล้วทำเลยแบ่งปันกันค่ะ
คุณนิตยาบันทึกประสบการณ์ไว้ สองสาม เรื่องนะคะ เธอพบว่าโรคหลายโรคหรือว่าอาการผิดปกติของคนเราเนี่ยนะคะ เกิดจากพฤติกรรมประจำวันของตัวเองแทบทั้งสิ้นค่ะ เธอจึงเลือกกรณีตัวอย่างของอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ เป็นอาการที่เราอาจไม่เห็นเป็นความผิดปกติด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปหลายๆปีจนอาการเหล่านั้นเนี่ยแทรกซึมค่อยๆทำร้ายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว กรณีตัวอย่าง สาม อาการเนี่ยที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะมีประสบการณ์ร่วมอยู่ไม่น้อยนะคะ ที่คุณนิตยาหยิบยกขึ้นมา มีอยู่ สาม เรื่องค่ะ นั่นก็คืออาการท้องอืดครั้งละนานๆ อาการที่สองนะคะ ยิ่งเครียดก็ยิ่งหิว เมื่อหิวกินก็ยิ่งอ้วน หลายคนเข้าสู่โซนผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองแบบไม่รู้ตัว และอาการที่สามนะคะ ก็คือการขาดวิตามินดี ของดีที่ถูกมองข้ามค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ คุณนิตยาแชร์ให้เราฟังว่าได้เลือกเอาความรู้ที่ได้จากงานเนี่ยนะคะ มาเป็นบททดลองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง มาเริ่มกันจากอาการท้องอืดค่ะ ที่คุณนิตยาไม่สบายตัวอยู่เป็นเวลานานนะคะ เธอค้นพบว่าเคล็ดลับแก้ปัญหาจากความรู้ที่เธอสั่งสมมานั้น และก็ทดลองทำทันทีนั้นได้ผลจริงๆค่ะ
เป็นมานานแล้ว แต่เป็นมากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนต้องอยู่บ้านกันนานๆ เราก็ไม่ต่างกัน จะเริ่มมีอาการท้องอืดขึ้นหลังรับประทานอาหารทุกครั้งโดยเฉพาะมื้อเย็น ยิ่งเครียดก็ยิ่งกิน ยิ่งเสียดายของที่เหลือ ก็จะยิ่งพยายามกินจนเกินอิ่ม แล้วก็นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ แรกๆก็คิดว่าพรุ่งนี้อาการท้องอืดคงหายไป แต่ไม่ใช่อย่างนั้น มันนานเป็นปีจนเริ่มชินกับความทุกข์ทรมานนี้ จนถึงตอนที่ได้อ่านเรื่องของ Probiotic ทำให้ความคิดในการดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่มี Probiotic เช่น ผักดอง โยเกิร์ต ข้าวหมาก ด้วยการทดลองรับประทานอาหารเหล่านี้ก่อนรับประทานอาหารมื้อหลัก ปรากฏว่าการท้องอืดทุเลาลงค่ะ แล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พอระยะหลังๆก็ปรับมาเป็นน้ำส้มสายชู แอปเปิลไซเดอร์ผสมน้ำผึ้งเจือจางด้วยน้ำ รับประทานง่ายขึ้นเร็วขึ้นและทานได้ทุกวัน จนถึงตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ ถึงจะยังคงมีอาการท้องอืดบ้างบางครั้ง แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้พร้อมๆกับตัวเราเองก็ปรับพฤติกรรมเรื่องของการรับประทานอาหารให้มันช้าลง ทานแต่พอดีพออิ่มไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังคะบททดลองที่สองของคุณนิตยานะคะ จากอาการเริ่มแรกที่ท้องอืดเนี่ยมันมีผลตามมาค่ะ คือน้ำหนักตัวของเธอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอเชื่อว่าอาการทางร่างกายทุกอย่างเนี่ยนะคะ มีความเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญ และเธอเริ่มแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยความรู้จากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ
ยิ่งเครียดยิ่งหิว ลดหวานลดเครียดเราก็หิวน้อยลง คืออาการทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันค่ะ ความเครียดเนี่ยทำให้เราหิวตลอดเวลา กินหวาน ยิ่งกินก็ยิ่งทำให้ท้องอืด น้ำหนักตัวก็เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จนได้อ่านทฤษฎีเรื่องการลดความอ้วนด้วยการไม่รับประทานหวาน จากการรีวิวหนังสือวิทยาศาสตร์ความอ้วนถอดรหัสศาสตร์แห่งการลดน้ำหนักไขความลับสู่สุขภาพดีอย่างยั่งยืน ที่เขียนโดยดอกเตอร์เจสันเพิงอะค่ะ เขาก็พูดถึงอินซูลิน เป็นตัวปัญหาของความอ้วน ถ้าเรากินหวานแยะไป อินซูลินก็จะเพิ่มตามไปด้วย แต่ปกติพอเรานอนร่างกายก็จะกำจัดออกไปจนหมด แต่ปัญหาคือปัจจุบันเรากินกันตลอดเวลา และความหวานก็มีอยู่ในอาหารทุกอย่างที่เรารับประทาน จนร่างกายกำจัดได้ไม่หมด ถ้าจะลดอ้วนอยากสุขภาพดี ต้องลดความหวานลง ทำให้เรากลับมาทบทวนพฤติกรรมของตัวเอง อย่างแรกเลย คือปรับเรื่องอารมณ์ เราเดินออกจาก การทำงานที่ทำให้เราเครียด แล้วก็เลือกงานที่เครียดน้อยลง พร้อมกับทานหวานน้อยลงค่ะ เริ่มทีละขั้นค่ะ น้อยๆก่อน เช่น ถ้าอาหารที่มีความหวานมากก็จะไม่กิน บอกแม่ค้าลดน้ำตาลลงน้อยนิดนึง งดขนมหวาน แต่เลือกดาร์กช็อกโกแลตที่มันมีส่วนผสมของน้ำตาลน้อยๆ เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ก็คือ ปฏิเสธ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานในทุกที่ที่ไป ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ แรกๆก็รู้สึกว่า เออ เบเกอรี่เนี่ยมันน่ากินเนาะ แต่พอบอกตัวเองบ่อยๆว่ากินหวานไม่ดีนะ ระยะหลังๆเราก็เลยรู้สึกว่าเบเกอรี่รสหวานที่เราเคยชอบเนี่ย มัน มัน มันไม่สามารถที่จะทำให้เราอยากกินอีกแล้วอะค่ะ เราจะไม่สั่งคู่กับกาแฟเหมือนเมื่อก่อน ทำไประยะหนึ่งเราก็บอก เราก็พบว่า เออ ร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลง มันเริ่มไม่หิวเหมือนเมื่อก่อน มันเริ่มไม่หิวตลอดเวลา ความอยากกินหวานมันก็น้อยลงไปด้วยค่ะ
บททดลองที่สามนะคะ จากการค้นคว้าข้อมูลเพื่อเขียนบทความเรื่องของอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้คุณนิตยาสะดุดกับเรื่องราวความสำคัญของวิตามินดี ที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทาน และเป็นเทรนด์ที่พูดถึงกันมากนะคะ ในช่วงหลังๆมานี้ ปกติแล้วเนี่ยวิตามินดีเนี่ยหาได้จากอาหารจำพวกปลา เนื้อสัตว์ นม ถั่ว มีมากมายอยู่แล้วนะคะสำหรับมนุษย์งานอย่างคุณนิตยาอยากแชร์เพิ่มเติมในสิ่งที่เรามักจะมองข้ามค่ะ
วิตามินดีเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับสิ่งที่มีอยู่จริง แต่เราเนี่ยกลับมองไม่เห็น นั่นก็คือแสงแดดนี่แหละค่ะ แสงแดดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ทำให้ผ้าแห้งเร็วเท่านั้นนะคะ แต่การตากแดดในปริมาณที่พอดี ในเวลาที่พอเหมาะเนี่ย ยังช่วยให้เรามีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมากด้วย นี่คือข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมเรื่องของอาหารภูมิคุ้มกัน ทำให้เราทราบว่าวิตามินดีนั้นมันสำคัญมากแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องของ ภูมิต้านทานที่พูดกันมากในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ วิตามินดีมีอยู่ในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นมถั่ว และร่างกายสังเคราะห์ได้จากการรับรังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงแดดค่ะ จากคนที่เคยทำงานในออฟฟิศนะคะ มีเวลารับแสงแดดน้อยมาก อาหาร เราก็ลดละเลิกเนื้อสัตว์บางชนิด อย่างเช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ทานได้แต่ไก่กับปลาเป็นหลัก ทำให้เราเนี่ยได้รับวิตามินดีน้อยลงโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน ช่วงนั้นก็เคยนึกสงสัยว่าทำไมเราเป็นหวัดง่ายจัง แต่หลังจากที่เราเริ่มเข้าใจว่าวิตามินดีจำเป็น เราก็ปรับเวลาให้อยู่กับที่โล่ง แสงแดดส่องถึงมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อกันมานานหลายเดือน แต่มันก็ไม่ใช่การรับแสงแดดโดยตรงตลอดเวลานะคะ มันจะเสี่ยงกับ มะเร็งผิวหนังมากเกินไป
นอกจากนี้นะคะ คุณนิตยายังปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพิ่มผักเข้าไปในมื้ออาหารมากขึ้น และก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำร้ายร่างกาย เช่น การดื่มกาแฟที่แม้ว่ายังลดไม่ได้นี่นะคะ ก็ปรับเป็นการดื่มกาแฟดำ ไม่มีนมครีมน้ำตาล และก็ดื่มแค่วันละหนึ่งแก้วเท่านั้นค่ะ
เรายังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอื่นๆด้วย อย่างเช่นเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ มื้ออาหารเราก็มีผักมากขึ้น ทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง อย่างเช่นเรื่องของการทานกาแฟ แต่ก็เป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ทานนม ไม่ทานครีม ไม่ทานน้ำตาล แล้วก็ทานวันละแก้ว รวมถึงงดอาหารฟาสต์ฟู้ดบางอย่าง เพราะพอเรามีการ สะสม ความรู้สุขภาพอะค่ะ ในเชิงคุณภาพมากพอ คือไม่ได้รู้แค่ทาน เพราะว่ามีคนบอกต่อมาว่าสุขภาพดี อันนู้นดีนะ อันนี้ดีนะ เราทานสิ แต่เรารู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ย มันทำงานกันเป็นทีมอย่างไร ควรจะหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารอะไร หรือถ้าทานได้ก็ไม่ควรจะมากเกินไป คือพฤติกรรมของเราอะค่ะ มันค่อยๆปรับเปลี่ยนโดยที่เราเองเนี่ย เราไม่รู้ตัว เราปรับเปลี่ยนเป็นคนสุขภาพดี เป็นคนรักสุขภาพโดยที่เราไม่ต้องฝืนเลย ค่อยๆปรับทีละน้อย ทีละน้อย โดยที่เรา อืม แทบจะไม่ต้องพยายามอะไรด้วยซ้ำ แค่เราลงมือทำอะค่ะ เราทำได้ คนก็ทำได้
คุณผู้ฟังคะบททดลองเล็กๆทั้งสามเรื่องใน อี พี นี้นะคะ อาจพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งค่ะว่า เรื่องราวของงานและการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นสามารถแปลงมาเป็นความรู้ และเมื่อรู้จักเลือกนำความรู้นั้นไปใช้ รู้แล้วทำทันที ความรู้นั้นก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงค่ะ โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องสุขภาพนะคะ ซึ่งเราควรจะจัดลำดับให้เป็นสิ่งที่ใช่ในลำดับแรกของชีวิต ที่เราควรเลือกทำก่อนอย่างอื่นค่ะหากเราโฟกัสสุขภาพของเราสะสมต้นทุนทางด้านต่างๆให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะ เมื่อเราถนอมร่างกายของเราอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายของเราก็จะพร้อม move on เริ่มต้นสิ่งดีๆในอนาคตค่ะ การรู้จักเลือกสิ่งที่ใช่ และรู้แล้วทำเลยนี่แหละค่ะ ถือว่าชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จเกินครึ่งแล้วนะคะ ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กร ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา รู้แล้วทำเถอะค่ะ รักษาสุขภาพ มีความสุข ใช้ความรู้ที่ได้เพื่อทำในสิ่งที่ใช่ แล้วพบกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ